สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันหลังหวยออก พี่น้องสงสัยอาจารย์ว่าหายไปไหนไม่ให้หวยแล้วเหรอเออบางคนถามกันเยอะแยะมากมายนะคะ อาจารย์ก็จะแจ้งให้ฟังว่า พี่สาวอาจารย์น่ะท่านได้เสียชีวิตเนาะท่านได้ล่วงลับไปแล้วอ่าแล้วก็มีพี่สาวอ่ะคนหนึ่งก็ก็ครบร้อยวันเนาะวันที่สามนะคะอยู่ต่างจังหวัดอาจารย์ต้องเดินทางตั้งแต่ตีสี่ของวันที่หนึ่งเพื่อไปเ, เดินทางไปวันที่สองไปเตรียมงานแล้วก็วันที่สามก็คือครบร้อยวันเลี้ยงพระแล้วก็ย้ายเข้ากำแพงบุญหรือเข้ากุฏแล้วทำพิธีกันหลายๆอย่างตามพิธีของพุทธเราเนาะเอากระดูกเข้าเก็บอะไรต่ออะไรอาจารย์ก็เพิ่งจะได้กลับมาพอกลับมาปุ๊บก็มาออกคลิปนี่แหละค่ะไม่อ่าอย่าเข้าใจผิดกันนะคะอาจารย์ได้พูดความจริงแล้วก็เดินทางมาปุ๊บก็มาพี่น้องก็คงจะจำได้ไม่ว่าจะหวยออกหรือไม่ออกอาจารย์ไม่เคยหนีไปไหนก็อยู่ตรงนี้ไปจนกว่าพี่น้องจะไม่อ่าไม่ดูกันจนกว่ารัฐบาลจะเลิกคือพี่น้องก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ถ้าหลุดแล้วมันจะหลุดอีกไหมมันจะเข้าอีกไหมนานๆจะหลุดสักครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อมันหลุดมันคงไม่พลาดทั้งหมดหรอกค่ะไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันทุกครั้งเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่เคยเจอว่าถ้าหลุดแล้วมันจะไม่อ่ามันจะหลุดอีกแต่ทุกครั้งที่เพื่อเมื่อครั้งใดที่มันหลุดมันจะชดเชยพี่น้องคงจะจำได้เคยหลุดแล้วมันเข้าทั้งล่างทั้งบนเข้าทั้งสามตัวด้วยมีหลายครั้งที่หลุดแล้วชดเชยให้แล้วเข้าเข้าเยอะด้วยงวดนี้อาจารย์ก็หวังว่างวดนี้จะปังแต่ก็แล้วแต่พี่น้องนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อก็ตามกันต่อถ้าไม่เชื่อก็หยุดกันก่อนรอจนกว่ามันจะมั่นใจแล้วค่อยเข้ามาก็ได้อันนี้แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ความเชื่อเนาะ <coughs> หวยอ่ะที่อาจารย์ไม่ให้อ่ะเลขอันนั้นอ่ะมันออกซ้ำถึงสามหนนะศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยแล้วก็ส่วนมากอาจารย์ก็จะบอกพี่น้องว่าไม่เบิ้ลก็หามอ่าแต่ของอาจารย์อาจารย์ไม่กลัวถ้าเข้าโต๊ดถ้าเข้าหนึ่งตัวเท่านั้นอะไรก็แล้วแต่เอาไม่อยู่เนาะอย่างเลขอ่ะเช่นเลขโต๊ดเนี่ยจะออกตัวเดียวหรือจะออกอะไรก็แล้วแต่เออมันก็เข้าขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเนาะแล้วงวดนี้มันพลาดอ่าพลาดมาแล้วงวดหน้าอาจารย์ว่าอาจารย์ก็มีความเชื่อของอาจารย์นะว่างวดนี้จะปังงวดนี้จะโอเคเพราะว่าทุกครั้งถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่วนมากมันจะเป็นของเราอ่ะพูดได้แค่นี้เนาะ เอ่อเลขมันก็เข้าอยู่เนาะ งวดนี้เข้าสี่ห้าหกเข้าหกสูตรผิดสามสูตรพี่น้อง ผิดสามสูตรเนี่ย ก็ยังเข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเข้าหกสูตรผิดสามสูตรเพราะมันมีเก้าสูตรนะ อ่ะก็ก็ยังถือว่าเข้า อันนี้ เข้าสามตัวหน้าเข้าสามตัวท้ายอะไรเยอะแยะไปหมด อันเนี้ยอาจารย์ก็เอ่อที่เลขทูบเนาะออกเก้าสี่เนาะ ก็ก็ได้อยู่นะถ้าตัดเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกอันนี้ไม่ทำไม่เป็น <coughs> อันนี้ก็ช่างมันผ่านไปแล้วเนาะแต่อันเนี้ย เข้านะ เข้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะทำให้นะคะ <coughs> เลขล่าง เข้าห้าสูตร หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสี่ แล้วก็ผิดหนึ่งสองสามผิดสามสูตรเหมือนกันเนาะ อ่ะก็ถือว่าช่างมันเถอะ เราเริ่มกันใหม่เอากันใหม่ถ้าพี่น้องอันนี้เข้าหมดเลยนะ อันนี้เข้าหมดเลยอันนี้ มีหกสองหกเข้าหก อันนี้เข้าสองอ่าเข้าเข้าศูนย์เข้าสี่ เข้าเก้า เข้าหมดเลยเดี๋ยวอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์ทำให้ แล้วก็ใครอยากได้อะไร อยากได้กาแฟ หมดแล้ว อ่ายังไม่ได้สั่งอยากสั่งก็ทักเข้ามาเนาะเบอร์เหมือนเดิมหรือใครงวดนี้อยากจะปังอยากจะลองสักตั้งอะคืองวดนี้งวดนี้มันผ่านไปแล้วเราโล่งละเราไม่เจอแจ็คพอตกับเขาแล้วก็อยากจะเริ่มใหม่เข้า วี ไอ พี ก็เข้ามาได้ นะเริ่มเข้ามาใหม่ อ่าอาจจะเป็นดวงของท่านที่โชคดีที่ไม่ได้เล่นงวดนี้ อ่ะ งวดที่แล้วเนี่ยงวดนี้พี่น้องก็จัดได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากสั่งน้ำหอม น้ำหอมอาจารย์รดาเนาะ ก็สั่งเข้ามาได้ หอมสองวัน มีสองอ่ามีสิบกว่ากลิ่นนะอ่าเพิ่งมา ก็ เนี่ย กลิ่นผู้หญิงผู้ชายพี่น้องอยากได้กลิ่นไหนก็สั่งมาได้เป็นเอ่อตอนนี้ก็ยัง ลดให้พี่น้องอยู่ยัง โปรโมชั่นอยู่เนาะใครอยากได้แล้วก็อีกอย่างก็คือ กะปิ <coughs> อย่างหวาน และอย่าง ทำกับข้าว อันนี้ปนหวานกะปิหวานแล้วก็กะปิคาวอย่างทำกับข้าวมีสองอย่างอย่างเค็มก็เรียกเค็มแต่มันไม่เค็มก็ไม่รู้จะเรียกว่าเค็มยังไง <coughs> ก็เรียกว่าทำกับข้าวกับ จิ้มมะม่วงได้เนาะ อันนี้ <coughs> เจอฝนทั้งวันนะพี่น้องอาจารย์เดินทางเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่ะ แคปได้เลยค่ะ อาจารย์ทำให้แล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พี่น้องอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะ เลขไม่ว่าอะไรอาจารย์ทำทำเนี่ยมันเป็นสูตร บางทีก็ออกกลับบางทีก็ออกตรงเนาะ อันนี้ไม่ได้ให้เล่นหมด อย่างที่บอกทุกครั้งถ้าท่านใดเข้ามาใหม่ ก็ชอบเลขอะไรก็ตัดเอาไปเล่น มันจะมีประมาณแปดหางเจ็ดหางนี่แหละ ถ้าซ้ำกันก็เหลือน้อยลงเนาะ แล้วก็อยากได้สูตรโต๊ดก็พี่น้องก็ทักเข้ามาเบอร์นี้นะคะ เบอร์นี้อยากทำบุญอยากช่วยซื้ออะไรต่ออะไรอยากจะได้ อ่าเป็นหยกเนาะ เป็นหยกหรือเป็นปีเสียที่ขาดคู่ขาดอะไรหรืออยากจะได้เอาไป บูชาแก้ชงหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องทักมาเนาะ วันนี้ก็ได้คุยกันพอสมควร ก็เรื่องเลขเรื่องอะไรถ้าพี่น้องมั่นใจเข้าใจก็ได้ กาแฟ ถ้าเป็นกาแฟอันนี้ก็กาแฟลดความอ้วนเนาะทานแล้วไม่มีน้ำตาล มีผลไม้สามสิบเอ็ดชนิด อันนี้แล้วก็มีผลไม้ที่เป็นยาระบายสามตัวเนาะเป็นผลไม้เป็นลูกพรุนเป็นมะขามป้อมเป็นอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็น้ำตาลไม่มีทำจากหญ้าหวาน เมื่อก่อนนี้ขาดเคยขาดไปเนาะเคยขาดไปอ่ะมันขาดไปตัวหรือสองตัวอาจารย์ก็ไม่ทำเลย ก็ไม่ผลิต คือไม่เอาคือขาดโปรตีน อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเมื่อก่อนมียี่สิบเก้าเพิ่มมาอีกสองเพราะฉะนั้นอันนี้รับประกันการันตีลดจริงๆ เพราะว่าอาจารย์เนี่ย เเคยน้ำหนักเจ็ดสิบแปด ตอนนี้เหลือหกสิบพี่น้องก็คิดดูลดจริงๆ แต่ก็จะบอกว่าพี่น้องท่านใดที่เอาไป ไม่ใช่พอมีกาแฟก็อัดอาหารใหญ่เลยไม่ใช่ พอมีกาแฟเราก็ต้องช่วยเขาด้วย เพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆมันก็จะตัดออกเนาะมันตัดออกทำให้เราถ่ายมาก เพราะฉะนั้นก็ ช่วยเขาด้วยเนาะเราก็จะได้ลดเร็วๆ ไม่ใช่ว่าไปนั่งเป็นสองร้อยลิตร หน้าอกก็สวยงามแต่พุงยื่นออกมาเลยเลยหน้าอกอีก อันนี้ก็ไม่สวย ใส่ชุดผ้าไหมก็เหมือนถังแก๊ส กลมๆ ถ่ายรูปก็จะเอามาเก็บไว้ก็ไม่สวยไม่งามพี่น้อง หน้าสวยงามแต่หุ่นเราแย่ก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็ แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย เพราะว่าอะไร เราอ้วน กระดูกข้อพวกอะไรเนี่ยมันสู้ไม่ไหว เดี๋ยวก็จะกลายเป็นปวดเข่าปวด ข้อปวดเข่าปวดอะไรหลายๆอย่าง อันนี้ทานแล้วมันจะช่วยเรา แล้วก็ วิตามินซีนะ วิตามินซีเนี่ยทุกคนต้องทานอยู่แล้วว่าพี่น้อง อย่าเชื่อใครว่าวิตามินซีต้องทานเดือนละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้ง ต้องทานทุกวัน ทุกวัน อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยอาจารย์เดินทางเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยเหลืออีกชุดหนึ่งเอาไปเผื่ออันนี้เป็นเป็นยาอ่าความดันของอาจารย์เนี่ย ทานห้ามิลลิกรัมห้าสิบมิลลิกรัมอันนี้คือวิตามินซีแล้วก็วิตามินดีนี่อย่างเหลวนิ่มๆเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาใส่ซองอย่างเงี้ยเวลาไปไหนอ่ะเอาใส่ไปด้วยอาจารย์ไม่เคยทิ้งอันเนี้ยมันเป็นแคลเซียม อันนี้เป็นแคลเซียมแล้วก็ได้วิตามินดีด้วยอันเนี้ยดีมากอาจารย์ก็จะทานเนี่ยอย่างละเม็ดเนี่ยสามเม็ดตรงเนี้ยทุกวันทานทุกวันจะมื้อไหนมึงลืมมื้อเช้าก็ทานมื้อเย็น ตรงเนี้ยตลอดไม่เคยไม่เคยทิ้งเลยเนาะว่าวิตามินซีเนี่ยเราจะทานผลไม้กี่กิโลถึงจะได้เม็ดหนึ่งอะใช่ไหม วิตามินซีอะมันเป็นกรด นะอ่ามันเป็นอ่าเป็นด่างเพราะฉะนั้นมันจะไป ต่อต้านกับพวกกรดอะไรทั้งหลายเป็นกรดเป็นด่างมันจะอยู่กับคนละฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะช่วยเราแล้วก็สร้างคอลลาเจนให้ร่างกาย อ่าถ้าเราได้ทานบางทีบางคนน่ะ เบ้าตาห้อยย้อย ร่องน้ำหมากคางย้อยเป็นหมูเหมือนคางหมูอะไรอย่างเงี้ยสามชั้นแปดชั้น อันเนี้ยมันจะช่วยชะลอได้แล้วก็ลดน้ำหนักมันก็จะกระชับด้วย พี่น้องอยากได้ก็ทักกันเข้ามาเนาะ แล้วก็งวดใหม่อาจารย์ก็จะไล่ๆออกเนาะเหมือนเดิมไม่หนีไปไหนแล้วก็จะขอบพระคุณมากถ้าพี่น้องมีน้ำใจ ช่วยแชร์ไปให้อาจารย์เนาะช่วยแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อนกด กดกระดิ่งกด สามเหลี่ยมกดแชร์ไปให้พี่ให้อาจารย์เพื่อพี่น้องจะได้เห็นเนาะใครมีความศรัทธาเชื่อใจกันก็ทักกันเข้ามาเนาะมาเป็นอยากจะได้เป็นสมาชิก วี ไอ พี อยากรวยก็ไม่ต้องรอเนาะ รอบที่แล้วรอหมายความว่าพี่น้องโชคดีงวดที่แล้วอาจารย์พลาดต้องกราบพี่น้องกราบขออภัยเนาะเริ่มกันใหม่นะคะถ้าให้โอกาสอาจารย์จะงวดนี้จะทำให้จัดให้ปังให้ดีที่สุดก็อยากเข้า วี ไอ พี ก็เข้ามาเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่ พี่น้องต้องเข้าละ เป็นงวดที่พี่น้องต้อง มั่นละเพราะว่างวดนี้ยังไงอาจารย์มั่นใจว่ายังไงต้องเข้านะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะอ่ะเป็นเดือนใหม่เป็นเดือนที่ดีเนาะขอให้ก้าวไปสู่เดือนที่ดีเดือนเก้าก้าวหน้าก้าวสู่ความร่ำรวยทุกท่านนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ